เอาโมมากินหน่อย อะไรวะ เอ้ย ของปลอม ซูเพกวันนี้ผมจะมาสอนเอาชีวิตรอดใน Minecraft กันนะครับ ขั้นแรกตั้งการ์ดและรัวหมัดไปที่ต้นไม้แบบนี้ ไม่แตกสักทีวะ สงสัยจะเพิ่มแรง วันนี้ผมจะมาสร้างดาบสุดโกง ขั้นแรกตัดต้นไม้ ขั้นที่สองใช้ค้อนพิเศษตีดาบ เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองเอาไปสู้กัน
แกคิดว่าดาบไม้โง่ๆจะทำอะไรฉันได้เหรอ
งั้นเหรอ เจอดิ วันนี้ผมจะมาทำโล่ ขั้นแรกต่อยพื้นโล่ แล้วหยิบ bedrock ที่คุณต้องการ เอ่อ เอาอันนี้ละกัน จากนั้นใช้ค้อนสุดพิเศษตีให้แบน นี่ไง เสร็จแล้ว
โลกกระจอกโลกโง่
วันนี้ผมจะมาทำการอัปเกรดโล่ให้มันระเบิดได้ วัตถุดิบก็จะมีโล่จากคลิปที่แล้ว ดินปืน แล้วก็ทราย จากนั้นเอาทุกอย่างมาวางรวมกัน แล้วใช้ค้อนพิเศษทุบ โคตรจะไม่เท่ เอาละมาทดสอบกับบ๊อบกัน นี่คือลูกธนูที่ไว้ปลูกพลัง Stand ผู้ที่ได้รับเลือกจะได้รับ Stand ส่วนที่ไม่ก็จะตาย เอาละถึงตาผมละ มาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไร พวกคุณคิดว่าระหว่างชาวบ้านกับบ้านหนึ่งหลัง ถ้าต่อสู้กันใครจะชนะ พร้อมนะ
ฉันพร้อมแล้ว
เตรียมตัว ใช่ครับ บ้านชนะ นี่คือโล่ใหม่ของผม จานข้าวผสม ที เอ็น ที
โง่จริงๆ
จัดการมัน
ได้ครับ ให้มันได้แบบนี้สิ
เยี่ยม เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านใหม่แล้วกัน อยู่แบบนี้ไปก่อนเนาะ มันมออยู่ละฝากจัดการที
ได้เลย เป็นแค่อะไรกับพวกกู มึงไม่มีเพื่อนเล่นด้วยหรือไง
เฮ้ย มันตายหรือยังวะ
ยังเลย
เออ ก่อนเข้าบ้านฝากเอาทรายมาซ่อมกระจกด้วย
ได้เลย อ้าว
ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาอัปเกรดบ้านกัน
ไม่มาอีกแล้วเหรอวะเดี๋ยวกูซัดแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆ เดี๋ยวจัดการเอง วันนี้เราจะมาดูดวงกัน ผมอยากรู้ว่าเราสองคนจะอยู่ได้อีกกี่ปี
ห้า ห้าปี สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เอาไอ้ดีแมงโม่
นี่คือไฟแช็กพิเศษที่จุดแล้วจะสามารถระเบิดได้ทุกอย่าง อ้าว มาพอดีเลย ไหนขอลองหน่อยสิ จะลืมคนเก่าได้หรือยัง
ยัง เฮ้ยคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย หรือว่า ขอโทษนะครับ พอดีมีเรื่องสงสัยนะครับ ค่ะ สเปคคนเป็นยังไงเหรอครับ ผู้ชายที่ไม่ชวนคุยฮะ
นี่คือพลังใหม่ของผม ใช่ มีแค่นี้แหละ
ไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คุยยาวไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คุยยาวไดโนเสาร์คุยยาวฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันวันๆไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่
ลุง สดปะ
แล้วมึงสดปะล่ะ
เอาเฮ้ย ผมถามดีๆ ผมแค่ถามว่าสดไหม
แล้วมึงจะเอาไหมล่ะ
เอาอะไร ผมแค่ถามว่ามันสดไหม
มันก็ลองดูสิจะได้รู้ว่ากูสดแค่ไหน
กูหมายถึงปลาไอ้แก
มันเด้งขนาดนี้มึงยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันสดขนาดไหน ถ้าสดกว่านี้มันก็ลงไปจับเองเลย
ขอโทษครับ นี่บ๊อบ ดึกๆแบบนี้มายืนทำอะไรคนเดียวอ่ะ
Talking to the moon, trying to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. I am a fool who sits alone, talking to the moon.
นี่ก็คือทางเข้าบ้านของหมาผมเอง ผมเห็นคลิปสอนสร้างใน YouTube มาแล้วมันดูสะดวกสบายดี ผมเลยเอามาสร้างตามมาดูกันว่าหมาของผมจะเข้ามาหรือเปล่า เอ๊ะ หมาเปลี่ยนไป นี่ก็คือ creeper ที่น่ารักที่สุดใน Minecraft และมันจะไม่โจมตีผู้เล่น
จริงเหรอวะ
จริงสิ ไม่เชื่อนายลองเดินเข้าไปดู
ไหนขอลองหน่อยสิ
เฮ้ย ไม่มีฟาร์มเหล็กก็อย่างนี้แล้วนะ ลงถ้ำมาดิ สัตว์ กูพร้อมบวก งั้นก็ตายกันหมดนี่แหละ
เฮ้ยเพื่อนดูนี่สิ กูมีแฟนใหม่แล้วเป็นไง
โอ้ดีใจด้วยนะที่หาแฟนได้อะ
นั่นนั่นมันกำลังจะทำอะไร
ช่วงนี้นายเป็นไงบ้างวะ
ก็ดีนะช่วงนี้ เฮ้ยนั่นมันซอมบี้กลายพันธุ์ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ฉันจะปกป้องนายเอง
อ้าวแล้วนายจะไปไหนอ่ะ
ขอเวลาแป๊บ
เออ รอมันแป๊บนะ เอ๊ะ แต่เสียงนี้มันคุ้นๆนะ โอ้ย โคตรเท่อะทำได้ไงวะ
คุณย่าบอกไว้แบบนี้ ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง เฮ้ย ขนมเอาเปล่า
ไม่เป็นไรครับ ไม่เอา
เอาเถอะนมนะนมนะ นมนะนมนะเฮ้ยดูดิฉันมีสแตนด้วย สฮันเดล
แล้วไอ้นั่นหายไปไหนอะ
ไม่รู้สิแบ็ครูมมั้งสายยอสุดเด๋เลยเบาอ่ะ เบาไอ้สัสซีเลงเหรออย่าซีเลงไอ้สัสเดี๋ยวสู้เลยมึงแม่งโคตรซาเวียเลยเฮียคือแม่งสลิงปากเลยเฮีย โอ้ยได้ได้ โอ้ยได้ได้ได้ โอ้ยได้ได้ได้โอ้ยได้ได้ กูแค้นไอ้เฮีย กูแค้นตรงนี้เดี๋ยวมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัตว์กูแค้นมึงกูบอกเลย
สวัสดีครับถึงผมมาช้าแต่ผมก็มาแล้ว เฮ้ย
มาทำไมให้อายบ้านนาวันน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่มา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงจึงคนทางหลังน้ำน้ำตา ไอ้ผู้โดนเกียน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 อ๋อมันเกียนก็ All the time, handsome all the time, handsome all, all the time, and, and handsome every day,
อะไรวะ
handsome all the time, and handsome every day. You okay? You okay? You okay?
อ่าโอเคก็ได้ เป็นไรอะพี่
หล่อจนเหนื่อยเหนื่อยยังหล่อ
โว้
ทานให้อร่อยนะครับ ส้มตำเจ็ดแมมกินไม่เป็นนินใส่น้ำปลาไม่อร่อย เมื่อไหร่รถไฟจะมาวะ
คุณผู้ชายครับ อยากจะเล่นเกย์กับผมไหมครับ
เดี๋ยวว่าไงนะ
คุณผู้ชายครับ เคยเล่นเกย์มาก่อนใช่ไหมครับ
เอ่อ ไม่ไหว ผมเคยเล่นเกมมาที่มาก่อน ที่ว่าผมไม่อาบน้ำนะครับคุณจะอาบที่อะไรบ่อยมากไปนะครับผม เนื้อตัวมึงสกปรกเหรอครับถึงต้องอาบน้ำมาบ่อยกูสะอาดนะครับกูสะอาดทุกวันนะครับผมไม่จำเป็นต้องอาบทุกวันนะไอ้เหี้ยนะกูอาบบ้างไม่อาบบ้างก็แล้วกูนะอย่าเสือกนะครับไอ้พวกเหี้ยครับ ให้เพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้วอีกแล้วคำพูดที่ไม่มีจริงได้ยินอีกแล้วไอ้เราว่าโดนทำไมรู้อยู่แค่ใจว่าเขาไม่ได้อะไรคนตามเพราะเสียได้เรื่องที่ผ่านมา